ง่ายไม่ต้องไปงงไปง้างมัน นี่ง่ายๆเลย ชักหลอดออกปุ๊บเราก็หลุดไปเลยปุ๊บปุ๊บปกติเรานี่เข้าแล้วใช้ได้แล้ว สวัสดีครับผมทินอ่างนะ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆฮะจะมาบอกกับทุกคนฮะ เทคนิคก็คือ เราจะเอาของใส่ห่วงเนี่ย โดยไม่ต้องง้างให้เจ็บมือฮะเนี่ย บางคนเขาไม่รู้บางคนไม่รู้อะง้างนี่ เจ็บมือไฟจะใส่ได้โอ้ยเล็บชิงเล็บฉีกนะฮะ วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคดีๆฮะ และง่ายนิดเดียวฮะ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูครับผม อย่างแรกเราต้องมีนี่ก่อนนี่เราต้องมี หลอดนมเปรี้ยวฮะนี่หลอดนมเปรี้ยวหลอดเล็กๆเนี่ยครับผม มีหลอดนมเปรี้ยวนะฮะ ขั้นตอนการทำก็คือ ขั้นตอนนะครับผม แล้วก็เนี่ยมีแค่หลอดธรรมดาเองหลอดนมเปรี้ยวธรรมดาธรรมดาเนี่ย ใส่ไปเลยใส่ไปทางห่วงนี้ ปกติเราจะงัดแบบนี้ใช่ไหมเราจะงัดแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาของใส่ มันจะเจ็บมือมันจะไอ้นี่มันจะเจ็บมือเล็บชงเล็บฉีกกระเป๋านี่เราใช้นี่เลยนี่หลอดนี่ เราใช้หลอดนี่เลย เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ ง่ายๆผู้หญิงก็ทำได้นี่ ใส่ไปเลยปึ๊บ ใส่เข้าไปเลยปึ๊บนี่ใส่เข้าไปเลยนี่ง่ายๆเนี่ยนะ เนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยใส่ไปลักษณะนี้นะ แล้วเราจะใส่อะไรอ่ะ ใช่เราใส่นี่ใช่ไหม แล้วก็ใส่ทางนี้ นี่ นี่นี่ลองไปเลยปุ๊บ ง่ายๆแล้วก็นี่นะ ง่ายไม่ต้องไปงงไปง้างมัน นี่ง่ายๆเลย นะ ง่ายๆเลยไม่ต้องไปงงไปง้างไม่ต้องไปงงไปง้างนี่เห็นไหม เนี่ยง่ายๆ ปึ๊ดนะเห็นไหม โอเคเดี๋ยวผมทำดูอีกรอบทำดูอีกรอบเนี่ยเราเอาหลอดใส่นี่เลยนี่ใส่เดี๋ยวใส่ไปร่องนี่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยง่ายๆทำตามผม ง่ายๆปุ๊บแล้วลองใส่ อันเนี้ยผมจะเอาอันเนี้ย พวงแจรถเนี่ย ใส่เข้าไปนี่เนี่ยอันนี้มันใหญ่กว่าเราจะง้างมันยากใช่ไหมเนี่ยผมจะทำแบบง่ายๆเลย เอาปลายหลอดเนี่ยใส่ไปในรูนี้นี่ เนี่ยปุ๊บ เราจะง้างมันแข็งมันเจ็บ นะ พอเราใส่ปุ๊บเนี่ยเราดันเข้าไปเลย ง่ายๆเนี่ยปุ๊บดันไปเลยเนี่ยง่ายๆเนี่ยดันปุ๊บเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมได้ไงเข้าไปแล้ว นะเราก็ชักหลอดออก ชักหลอดออกปุ๊บเราก็หลุดไปเลยปุ๊บปุ๊บปกติเรานี่เข้าไปแล้วใช้ได้แล้วเห็นไหม ง่ายๆง่ายๆเนี่ยเข้าไปแล้ว
ยกยก
เนี่ย